สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ โอ้ วันนี้มี
โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่แม็กมาด้วย
สวัสดีครับวันนี้เป็น
จาก ASUS
ใช่แล้ววันนี้เป็นโอกาสพิเศษครับที่ผมได้มีโอกาสเป็นแขกรับเชิญให้บิ๊กนี่ต้องพูดอย่างนี้
อ่า
เราไม่เคยออกกล้องกันมาก่อนพูดอย่างนี้ดีกว่าเออ
ใช่ใช่ใช
นะวันนี้เป็นวันแรกแล้วก็ครั้งแรกของเรา
่ ครั้งแรกด้วย และครั้งสุดท้ายเฮ้ยไม่ใช่
นี่ครั้งแรกของเราเฮ้ย
เดี๋ยวมีอีกแน่นอน คือวันนี้มันเป็นสิ่งพิเศษ
ครับผม ใช่แล้วใช่แล้วเอาเลยว่าวันนี้อันนี้ที่เราน่าจะเป็นที่นี่ที่แรกของใบนี้เลยว่างั้นที่ที่เรามานำเสนอนะครับก็ใครใครก็ตามที่เห็นนะช่องทางนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ
ตรงนี้ อ่า อ่าเรียกว่าน่าตื่นเต้นมากๆกับสิ่งที่เหล่าเกมเมอร์
นะครับแล้วก็ ใช่ใช่ใช่
หลายๆคนรอคอยกันอยู่
ถูกต้อง
ครับผม
แล้วก็ด้วยตัวนี้เนี่ยต้องเกริ่นก่อนใครก็ตามที่เป็นเกมเมอร์อยู่ก็ตัวนี้เนี่ยเราทำออกมาเพื่อรองรับเกมเมอร์ต้องพูดอย่างนี้เลยเออ
อ่า เกมเมอร์เลยนะ for gamer
for gamer ใช่เพราะฉะนั้นเองก็ลองสรรหาดูครับว่าหาซื้อที่ไหนได้บ้างเอาจริงเพราะว่าผมเองเนี่ยมีมีรู้สต็อกอยู่แต่ว่าก็ไม่รู้ว่าเขาจะ
อ่า อืมกระ
ปล่อยยังไงกัน
กระจายกันมากน้อยแค่ไหน
ใช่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 เอาเป็นว่าก็มีเพียงพอต่อเกมเมอร์พอสมควรพูดอย่างนี้พอสมควร
ใช่นี่ก็คือตัว
ครับผม
GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์เจ็ดศูนย์
สามศูนย์เจ็ดศูนย์
Ti
ครับผม
ในรุ่น Strix
ใช่แล้ว
ROG Strix
แอล จี สิบ ใช่ซึ่งตัวนี้เองเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นตัวท็อปและของตัวสามศูนย์เจ็ดศูนย์
อ่า
Ti ของเรา
แล้วถ้าพูดถึงตัวที่รองลงมาแล้วครับ
ลองลงมานะครับสำหรับ segment เนี่ยตอนนี้เรามีเรามีรุ่นแค่สองรุ่นตอนนี้ที่นำมาจำหน่ายในไทยนะซึ่งในอนาคตเดี๋ยวจะมีอีกไหมเดี๋ยวไว้อัปเดตกันครับก็คือมี Strix แน่นอนหนึ่งแล้วก็อันดับรองลงมาก็เป็น
อ่า
TUF ครับ TUF Gaming
โอเค
มาเหมือนกันแน่นอน
ซึ่งถ้าพูดถึงตัวไอ้ อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti ซึ่งเป็นชิปเนี่ย
ครับผม
มันมีคุณสมบัติเด่นอะไรบ้างครับ เมื่อเปรียบเทียบกับตัว สามศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti หรือ สองศูนย์เจ็ดศูนย์ ที่ผ่านมา
ก็ส่วนหนึ่งแล้วว่าตัวนี้เนี่ยก็ performance ที่เราเพิ่มมากขึ้นแหละการตอบสนองการเล่นเกมที่มากขึ้นอ่าแล้วก็รายละเอียดปลีกย่อยเดี๋ยวไว้มานั่งดูการ์ดกันเลยดีกว่าตัวมันเป็นอืม
อ่า ได้แต่ก่อนอื่นเนี่ย ดูกล่องก่อนไหมฮะ
ใช่ได้เลยดูกล่องคือจริงๆแล้วหน้าตาเปิดมาเนี่ยเอาตรงใครเห็น Strix ปุ๊บก็รู้แล้วว่ามันหน้าตาเป็นยังไงถูกป่ะ
โอ้โห
คืออันนี้ก็มาเลยอันนี้มาในรุ่น โอ ซี ครับซึ่งตัวนี้มีจำหน่ายแน่นอนรุ่นนี้แหละ
ใครไม่โอแต่ตัวนี้โอโอซี
ใช่แล้ว
นะครับ
ตัวนี้มาแน่นอน โอซี
สวยสวยสวยกล่องนี้ก็คือตัวโฉมหน้าของการ์ด
ถูกต้อง
บางคนผมว่าอาจจะเคยเห็นแล้วล่ะแต่ผมเชื่อว่าบางคนก็อาจจะ
ใช่แล้ว
เฮ้ย นี่คือดีไซน์ใหม่ของ Strix เนาะ
ครับผมเดี๋ยวไว้เราลงรายละเอียดปลีกย่อยในตัวการ์ดจริง
อ่า ได้ก็รายละเอียดเพิ่มเติมก็จะมีแรม
ใช่ตัวนี้มาพร้อมกับแรมเรียกได้ว่าจริงๆเท่ารุ่นเดิม
เป็น เท่ารุ่นเดิม
เท่าเจ็ดสิบธรรมดาก็คือมีแปดกิก
แปด กิกะไบต์ จีดี
ใช่
ดี อาร์ หก เอ็กซ์
หก เอ็กซ์ ถูกต้อง
CUDA หกหนึ่ง ซีซี
ซีซี อ่าเผื่อใครอยากถามสเปคแบบลึกๆลึกๆแหละประมาณนั้น
อืม ได้เลยนะครับ
ไว้เราทีนี้เรามาดูของแถมกันบ้าง
อ่า
ซึ่งจริงๆ ADBIG แกะไปแล้ว
แกะไปแล้วแอบ
แกะแล้วเสียบแล้ว
แอบแกะ แอบ unbox แอบเสียบ แอบ test ดูนิดนึงละ
เออแอบโชว์ไปแล้ว
ซึ่งเออ performance นี่บอกเลยว่าน่าสนใจมาก
โห แน่นเลยอะเราอะ
แน่นมาก อ่ะ เดี๋ยวผมช่วย
อ่า
อือนี่ฮะ
อ่าโอเคกล่องก็หน้าตาเหมือนเดิมครับใครที่เป็นแฟนๆ อาร์ โอ จี อยู่แล้วก็รู้อยู่เลยประมาณนี้
อ่า Strix
เปิดมาปุ๊บก็จะเจอกับการ์ดแน่นอนซึ่งอยู่ตรงนี้แล้ว
อยู่ตรงนี้แล้วเสียบอยู่
นะประมาณนี้ซึ่งของแถมจริงๆแล้วว่าก็คือจะมีนี่ตัว
มันจะเป็นไม้บรรทัด
ไม้บรรทัด
แล้วก็มีตัวเลขโค้ดอยู่
สุดหรูขนาด สิบเอ็ด เซนนี่
สิบเอ็ดเซนเขาคือเจตนาเขาแถมมาเพราะอะไรครับตัวนี้
ก็จริงๆมันเหมือนเป็นกิมมิคมากกว่าถ้าถามผมนะเออกิมมิคมากกว่าให้ให้แบบว่า
อ๋อ คือเจตนาเขาจะเอาไปไปวัดอะไรฮะทำไมไซส์มันพอดีพอดีหรือมันสั้นไหมป่ะ
เออ สิบเอ็ดเซนมันก็ไม่พอดีมั้ง
<laughs>
อาจจะขั้นไปทาง
เหมือนอ๋อผมเข้าใจแล้ว
อืม คนไทยคนไทยว่าอันนี้คนไทย
เป็นพวงกุญแจสิ
อ๋อโอเคโอเค
นี่นี่มีมีห่วงมาไว้ห้อยกระเป๋าอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
โอเคโอเค อ๋อใช่ใช่ใช่แล้วก็มีตีนตุ๊กแกด้วยสองอัน
<laughs> อ่า
ไว้รัดสายสวยๆ
ครับผม
ประมาณนี้ในกล่อง
ในกล่องเนาะ
ก็มีมีมีคู่มือด้วยเออลืมมีคู่มือมีคู่มือแล้วก็มีน่าจะมีแน่นอนครับมีการ์ดพลังแน่นอน
คู่มือคู่มือนี่ อ่าการ์ดพลังด้วยฮะ
อ่า การ์ดพลังใช่
ไหนพี่แม็กลองแกะให้ผมดูหน่อยได้ไหม
การ์ดพลัง เฮ้ยมีแถมมีมีเพิ่ม
เฮ้ย อันนี้คืออะไรฮะ
ไม่รู้เหมือนกันเลยเนี่ยนี่เพิ่งแปะแล้วบอกตรงว่าไม่รู้เลย
โห นี่คืออะไรครับพี่
อ๋ออันนี้คือที่แปะหลังการ์ดนี
อ๋อ เดี๋ยวเราจะมาแปะให้ดูด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวถอดออกมาแปะเลย
่ ใช่ใช่ใช่ เพราะจริงๆแล้วถ้าใครจำกันได้ในซีรีส์ สองพัน
น่ะ
เนี่ยข้างหลังเราจะเป็นตัว อาร์ จี บี
อ่า
อ่าแต่พอซีรีส์ สามพัน เนี่ยเราตัดออกไปเราเหลือแค่เป็นเส้นขอบที่เป็นแสงถูกต้องไหม
ครับ ด้านข้าง
ใช่ใช่ด้านข้างที่เราเห็น
สวยงาม
ก็อันนี้จะเป็นตัวแปะหลังการ์ดแล้ว
ได้ เดี๋ยวเรามาลองแปะกัน
ครับผม
แล้วก็ตัวนี้
การ์ดพลังครับอย่างที่บอก
อันนี้มันสู้บูอายได้ไหม
เอ่ออันนี้น่า
บูอายไว้ดากอนอะไรอย่างงี้
top กว่านะนี่นี่อันนี้ดู
<laughs> นี่
นี่
มันแบบว่าตบหรือเขี่ยได้ไหมฮะตัวนี้
เอ่อ
สะสมมา
ต้องสะสมพอสมควรนะถ้าผมว่า
สะสม แล้วใบหนึ่งก็ไม่ใช่ถูกนะ
ใช่
อ๋อแสดงว่าซื้อการ์ดพลังแถบการ์ดจอ
ถูกต้อง
ครับผม
แล้วก็ น่าใช่ตอนนี้มีมีบอกว่า overclock ได้สี่ดาว
อ่า
Heat Heat Dissipation เป็นสี่ดาวเหมือนกัน
โอเค
นะครับที่เหลือก็เป็นคู่มือแล้วอันนี้เราไม่ได้แถม
คู่มือ
driver แล้วเราก็
พื้นฐานทั่วไป
พื้นฐานทั่วไปครับ
driver ก็ดาวน์โหลดได้ก็
ถูกต้อง
day one ก็คือขายวันที่สิบ
ใช่แล้ว
ตัวที่เราลงกันในวันนี้ก็คือวันที่เก้า
ถูกต้อง
เนี่ยสองทุ่มนะ ขายจริงก็คือวันพรุ่งนี้รอติดตามกันได้
รอรอรอนิดนึง
ผมชอบคอนเซปต์การ์ดพลังมากเลยอ่ะ
อืม
ถือว่าดีถือว่าดี
ครับผม
นะครับ
อ่ะ
ส่วนตัวการ์ดเองคือนอกจากไอ้ของแถมที่มาแล้วตัวการ์ดนี่ต้องเรียกว่าเออสวยมากเลย
ใช่ ใช่
หลายๆคนอาจจะเคยเห็นหรือหลายๆคนก็อาจจะยังไม่เคยเห็นดูหน้าตาของตัวการ์ดเนี่ย อย่างตัวใบพัดลมเองนะครับ ก็จะเป็นใบพัดลมที่มันจะมีกรอบใช่ไหมฮะ
ถูกต้องอันนี้เราไปเขาลงเป็นแบบ Asian Tech แล้วครับก็คือพัฒนามาใหม่เพื่อส่วนหนึ่งครับก็คือเพื่อให้พลังพลังลมที่เพิ่มขึ้นนะฮะ
อ่า ครับ
สองก็คือความแข็งแรง
อ๋อเมื่อกี้ผมแอบเอานิ้วจิ้มหลายทีแล้ว
อ๋อ อ่าใช่ใช่
ใบก็ยังไม่แตก
ไม่มีละไม่มีละ
ไม่มีแล้วไม่มีปัญหาตรงนี้ แล้วที่สำคัญคือถ้าสังเกตกันดูดีๆ ตัวพัดลมเนี่ยจะมีการหันด้าน
อ่าหมุนสวนทางกันถูกต้องใช่
ไม่เหมือนกัน เพราะอะไรครับพี่แม็ก
ก็ตัวนี้นะครับหนึ่งหนึ่งก็คือเพิ่มในเรื่องของแรงลมอย่างที่ผมบอกไปนะครับสองก็คือในเรื่องของทิศทางด้วยพอดีโฟลว์ลมเนี่ยถ้าได้เห็นกันนี่
อ่า
ซ้ายกับขวาเนี่ยมันจะเหมือนกันแต่ตัวตรงกลางเนี่ยมันจะเป็นทิศทิศทางที่สวนกัน
ครับ อ๋อนี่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 
แล้วก็ใบกลางๆเนี่ยจะเป็นใบที่มากกว่าก็คือสิบสามใบแต่ใบรอบๆจะสิบเอ็ดใบ
อ๋อไม่ใช่แค่ทิศทางแต่เป็นเรื่องของจำนวนด้วย
ใช่ ใช่ลักษณะของใบพัดลมก็ไม่เหมือนกัน
โห ซึ่งนี่ก็คือเหตุผลที่มัน top ขนาดนี้เนาะ
ใช่ครับ
มันต้องมีรายละเอียดที่ลง detail เยอะมากจริง่ๆแล้วอีกหนึ่งคำถามก็คือหลายๆคนในโซเชียลถามกันมาบ่อยมากเฮ้ยพี่ทำไมพัดลมการ์ดจอผมไม่หมุนน่ะ
ใช อ่าใช่เพราะอันนี้จริงๆเป็นเทคโนโลยีที่พูดได้ว่าเราก็เป็นยืนหนึ่งในเรื่องของความเงียบครับอันนี้มันมาพร้อมกับเทคโนโลยีศูนย์เดซิเบลเหมือนกัน
อ่า ศูนย์เดซิเบลก็คือถ้าการ์ดจอไม่ได้ถูกใช้หรือใช้หนักเกินไป
ก็อันนี้ห้าสิบก็น้อยกว่าห้าสิบก็คือไม่หมุน
ห้าสิบองศาอ่าก็คือถ้าเราใช้งานโซเชียลเราเล่นเกมเบาๆที่ไม่ได้กินทรัพยากรการ์ดจอเยอะเขาก็จะเป็นแบบนี้เพราะหนึ่งก็คือเรื่องของเสียงรบกวน
ใช่ถูกต้อง ครับผม ใช่ นะ ถูกต้อง
แล้วก็สองก็คือเรื่องของอายุการใช้งานเลยแบบนี้ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่แล้วแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คืออันเนี้ยถ้าใครไม่ชอบแบบเออเดี๋ยวมันเกิดวันดีคืนดีมันเกิดไม่หมุนเลยล่ะ
อ่า
คุณก็สามารถปิดได้เพราะอันนี้เรามี BIOS ให้ด้วยมีทั้ง P mode แล้วก็ Quiet mode
อ๋อซึ่งจะอยู่ด้านหลังเดี๋ยวเราโชว์ให้ดูกัน
ถูกต้องมีทั้ง Performance mode แล้วก็ Quiet mode นะครับ
โอ้โหถือว่าครบครบครันเลยแล้วก็วันนี้เราก็ใส่อยู่ใน
ใช่
system ด้วยของทาง
ใช่ครับ
อาร์ โอ จี แบบเต็ม
อ่าวันนี้เราจัดเต็มเหมือนกันเพราะเพราะเนื่องจากผมมาผมมาเป็นการเฉพาะเลยแบบเอามาให้ครบเลยใช่ขนมาให้หมด
เต็มเต็มเลย ขนมาเลย นี่ครับ อ่ะงั้นเดี๋ยวเราลองถอดการ์ดมาดูกันไหม
ได้เลยครับ
อ่ามา
ก็สำหรับ system วันนี้ADBIG ลองว่าไปหน่อยครับวันนี้ไล่เรียงหน่อยมีอะไรบ้าง
ได้เลยฮะแน่นอนว่านี่เห็นแบบนี้
ใช่แล้ว
ชุดน้ำ
ชุดน้ำอันนี้เรามากันรุ่นใหม่เลยนะ อาร์ โอจี Strix แอล
อืม
ที ทู สองแปดศูนย์
แอล ซี ทู สองแปดศูนย์ เป็นสองตอนขนาดสองร้อยแปดสิบมิล
ถูกต้อง ใช่แล้ว
นี่ครับตัวละหนึ่งร้อยสี่สิบ
ถูกต้อง
แล้วก็จะมีเมนบอร์ดนะครับตัวนี้เป็นตัว อี เอ ที เอ็กซ์ เลยป่ะฮะ
ใช่อันนี้เป็นตัวท็อปของเราครับเป็น Maximus สิบสอง Extreme
อืม
นะครับ เราก็มาแบบให้ให้บิ๊กรูรูๆเลยแล้วก็ power อันนี้มากับทอ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์
อ่า
นะครับซึ่งจริงๆแล้วสเปคตัวนี้ต้องกล่าวถึงย้อนกลับไปนิดนึงสำหรับ สามศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti เองเนี่ยผมแนะนำเป็น requirement ที่ แปดร้อยห้าสิบ วัตต์ขึ้นไป
อ่า
ครับผม ซึ่งณตอนนี้เองถ้าแนะนำก็ถ้าของ ASUS เองก็มี อาร์ โอ จี Strix แปดร้อยห้าสิบ วัตต์ครับหรือเป็น พัน วัตต์ก็ได้
โห
หรือถ้าใบทอก็เป็นทอ หนึ่งพันสองร้อย ก็ได้ แปดร้อยห้าสิบ ก็ได้เหมือนกันนะครับลองลองเลือกสรรดู เพราะว่าถ้าเป็นซีรีส์ทอก็ดีหน่อยก็จะมีพวกในเรื่องของวัดวัตต์ให้ดูแล้วแหม
ดูด้านข้างได้เลยมีจออยู่นะครับเดี๋ยวเราจะขึ้น
ใช่แล้วใช่แล้วถูกต้อง
insert ให้ดูเพราะว่าตอนนี้มันอยู่ข้างในเครื่องเนาะเราคนอาจจะไม่เห็น
ถูกต้อง อ่า ก็การ์ดตัวนี้ย้อนกลับมาอีกนิดนึงครับการ์ดตัวนี้ก็ค่อนข้างใหญ่เทียบกับมือบิ๊กแล้วก็เอาจริงๆแล้วว่าใครที่ซื้อ อาร์ โอ จี Strix สามพัน
ผม
ซีรีส์ปุ๊บ
ผมรู้แล้วเขาให้ไม้บรรทัดมาทำไมขอขอขอยืมหนะครับ
ว่า ไปไหนแล้ววะ
อยู่ในกล่องแน่เลย
อ๋อโอเครู้แล้วทำอะไร
เพราะว่านิ้วผมไม่ถึงต้องใช้ดันเอานะฮะ
อ่ะสำหรับใครที่ซื้อ อาร์ โอ จี Strix ครับแน่นอนว่าคุณซื้อ Strix ที่เป็น สามพัน ซีรีส์เมื่อไหร่ปุ๊บผมเชื่อมั่นว่าไม่ว่าจะคุณรุ่นไหนก็ตามนะคุณก็สามารถอัปเกรดไปบอกเขาได้ว่าเฮ้ยผมซื้อ
อ่า
สามศูนย์เก้าศูนย์ว่ะนี่
และที่สำคัญเนี่ยโอ้ไม้บรรทัดนี่มีประโยชน์มากเลยเนี่ย <laughs> อ่ะนี่คือตัวการ์ดนะครับ
อ่าที่ผมบอกว่ามันมันทำไมเราถึงอัปเกรดได้นะครับเริ่มต้นตั้งแต่ในเรื่องของหน้าตาเนี่ยดูดูความหนาก่อนนี้
โอ้โหอันนี้คือประมาณถึงสามไหมครับ
เอา สองจุดเก้า จริงๆก็คือสามนั่นแหละกินสามร้อยในเครื่อง
สองจุดเก้า
สองจุดเก้า แล้วนั่นหมายความว่าเอาจริงๆแล้วเราก็ตีบวกตีบวกพลังของเราได้แบบว่าไปถึงสามศูนย์เก้าศูนย์เลย
อ่า โอ้โหคือ
อืม
ถ้าไม่บอกรุ่นก็ไม่รู้นะ
ใช่ใช่
ว่านี่คือสามศูนย์เจ็ดศูนย์นี่บางคนอาจจะ ด้วยความหรูหราขนาดนี้อาจจะมองไปโอ้โหสามศูนย์เก้าศูนย์หรือเปล่าเนี่ย
อ่า นั่นสิแล้วก็มาถึงมาเห็นบองนี้เราพูดถึงไม่พูดไม่ได้แล้วก็เรื่องของภาคจ่ายไฟ
อ่า
ตัวนี้แปด pin กินสามช่องนะต้องบอกก่อน
สามช่องเลย
แม้จะเป็นเจ็ดสิบ Ti ก็ตามแต่ด้วยความเป็น Strix ครับเราก็ต้องใส่ให้มันแบบเต็ม performance
ดังนั้นขนาดนี้แล้ว performance ของมันก็ถือว่าน่าจะจัดจ้านน่าดูเหมือนกันใช่ไหมฮะ
ใช่ที่สุดแล้วไว้เดี๋ยวในช่วงของการ test เดี๋ยวไว้ ADBIG โชว์อีกที
จริงๆแอบ spoil นิดนึงเมื่อกี้ลองเล่น Apex แล้ว
อ่าเป็นไงบ้าง
ปรับ ทู เค ปรับสุดก็ร้อยบวกครับร้อย
อืม
เอฟ พี เอส บวกก็คือเรียกว่าไม่แพ้การ์ดจออย่างสามศูนย์เจ็ดศูนย์อยู่แล้วแหละเพราะมันแรงกว่าอันนี้เผลอๆแบบ
นั่นไง ถูกต้อง
เกือบถึงสามศูนย์แปดศูนย์เลยในในบางเกมด้วย
ใช่ใช่ใช่อ่ะมาถึงด้านหน้าอ่ะเมื่อกี้บอกแล้วพัดลมมียังไงบ้างอ่าสามตัว
เป็นพัดลม สามตัว นะครับ
ตัวตรงกลางสิบสามใบสิบไอ้นี่สิบเอ็ดใบสองข้าง
อ่าแล้วก็เรื่องดีทรงดีไซน์ต่างๆ
อ่า นะครับนะแล้วก็อ่ะพูดถึงพอร์ตซะหน่อย
พอร์ตอ่า
พอร์ตเนี่ยจริงๆแล้วก็มีให้ครบ ถ้วนแหละ
ม
มีทั้ง display
ี กี่พอร์ตครับเนี่ย
display สาม เอช ดี เอ็ม ไอ สอง
โอ้
นี่อุ้ยกระเด็น
display สาม เอช ดี เอ็ม ไอ สองก็เป็นห้าพอร์ต
ใช่แล้ว
นะครับโดยปกติหลายๆเจ้าอาจจะให้มาสี่หรือรุ่นรองลงมาจะเป็นสี่เนาะ
ใช่
อันนี้เป็น
อันนี้ให้มาห้าครบเลย
เอช ดี เอ็ม ไอ ก็ต่อจอ แปด เค ได้
ถูกต้อง
สี่ เค แปด เค ได้
แล้วก็ข้างหลังเป็น plate stainless steel และสามศูนย์สี่ก็คือแบบหนึ่งก็คือ
อ่าตาอันนี้ตานกนางนวลมา
อ่าเกือบเกือบเกือบ
เอซุสเอซุส <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่
อันนี้เนี่ยด้วยความเป็น food grade นะครับหนึ่งแล้วก็เรื่องของแข็งแรงสองก็ มันบิดงอได้ให้ตัวได้แข็งแรงกว่าพูดงี้ดีกว่า
อ๋อ
เทียบกับตัวเดิม อืม
แล้วก็ backplate ด้านหลัง
ด้านหลังเนี่ยให้
ลองลอกดูไหมฮะคุณแม็ก
ได้นะจะลอกเหรอ
อ่า ลอกลอกดิ
ได้ได้ลอกได้ลอกได้ลอกได้ไม่มีปัญหาก็ให้ดูความ
อ่าสังเกตดูผมจะไม่จับอะไรเลยถ้ามันพังก็ไม่ใช่ผม <laughs> อ่า
ไอ้เมื่อกี้จับให้ผมแล้วไงเอ
โอเค
อถือว่าถือว่าเอาละถือว่าหนึ่งในส่วนร่วมแล้ว
โอเคครับ
มีส่วนร่วมเรียบร้อย
ก็ไม่เป็นไรถ้ามันเป็นรอยเดี๋ยวผมก็เอาเลย
เออเออฮะ
โอเค อ่าด้านหลังก็จะเป็น backplate เนาะก็จะมีลวดลายที่เป็นปัดเฉียงขึ้นไปสวยนะ
ใช่ ใช่ ก็เล่นเล่น มียิงยิงเลเซอร์ในเรื่องของ อาร์ โอ จี Republic of Gamer ด้วยอ่า
อ๋ออยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวจะ insert ให้ดูกันมันจะซ่อนอยู่เนาะ
ใช่ ถูกต้องแล้วก็จะมีอย่างที่รู้รู้กันก็คือถ้าเป็นสามสิบซีรีส์ปุ๊บจะมีช่องว่างแล้วเพื่อส่วนหนึ่งก็คือให้ลมมันพัดผ่านจากด้านบนไปถูข้างนอกได้เลย
อืม อ่าไม่ได้มาอั้นอยู่ข้างในอะไรแบบนี้เนาะ
ใช่แล้ว ก็ด้านด้านตรงนี้ครับเมื่อกี้ที่แจ้งไปก็ได้มี
เป็นสวิตช์นะครับอืม
สวิตช์ แต่ส่วนหนึ่งผมอยากจะแจ้งก่อนเลยว่าไม่ใช่คุณจะปรับในขณะที่มันทำงานนะ
สมมติใช้อยู่ในเครื่องกดปึ๊กไม่มา
นั่งอืมพังนะ
<laughs> คือคุณต้องกดแล้วครูปิดเครื่องก่อน
คุณใช้ปิดเครื่องก่อนสิต้องปิดเครื่อง shutdown ก่อนครับแล้วก็ค่อยสับสวิตช์ต้องพูดอย่างนี้
อ่า มันมันถึงจะ work มันถึงจะทำงานได้
เพื่อความไม่พังพูดอย่างนี้
เพื่อความปลอดภัยด้วย
เพื่อปลอดภัยการใช้งาน
นะครับเพราะการ์ดเดี๋ยวนี้ไม่ใช่หากันง่ายๆนะถ้าคุณมีเจ้าของอยู่
ใช่แล้ว คุณทำตอนนี้ไปก็ไม่รู้จะได้คืน อ่ะประมาณนี้ในส่วนของ
อ่า
Heat Sink ครับด้วยความเป็น สองจุดเก้า สล็อตแน่นอนครับเทคโนโลยีมันมากับเทคโนโลยีที่เป็น
อืม
Direct Core แล้วอันนี้เป็นเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดก็คือ Max Contact
แสดงว่ามันต้องเย็นมากแน่
ใช่แล้วเดี๋ยวไว้ตอน performance เนี่ยจะโชว์ให้ดูอีกที
อ่า
แต่ขึ้นชื่อว่า Strix ครับ recommend เลยว่ายังไงก็เย็นกว่า
เย็นแน่นอน
ถูกต้อง
นะครับ
ประมาณนี้หน้าตาคร่าวๆก็ไฟเฟย
ด้านข้างฮะ
อ่าด้านข้างตรงนี้ต้องตูดด้วย
ทำไมผมเห็นหลายๆแบรนด์เนี่ยเขามีรูขาค้ำมา
ครับ
มันต้องใส่แบบไหนหรือว่าในในเมนบอร์ดหรือในการ์ดจอมันจะมี
เอาจริงๆแล้วมันจะมีในส่วนที่อยู่กับเมนบอร์ดด้วยซ้ำไป
อ๋อ
มีในเมนบอร์ดเหมือนกันที่แบบว่าใส่เพื่อให้มันมันยึดติดกับเมนบอร์ดพอดี
ให้มันไม่งอ
ใช่ใช่ไหมพี่ไม่
อ๋อเพราะว่าการ์ดก็บอกว่า sizing มันค่อนข้างใหญ่เหมือนกันเนาะ
น้ำหนักมันค่อนข้าง
เยอะเหมือนกันตัวนี้
เยอะเหมือนกันด้วยด้วยความเป็น sink ที่หนาขนาดนี้นะครับ
อ่าเทคโนโลยีอีกหนึ่งอย่างที่น่าสนใจมากก็คือเรื่องของการผลิตใช่ไหมครับ
อ่า ใช่ครับเรื่องวิธีการผลิตเนี่ยก็เชื่อมั่นได้เลยครับถ้าเป็นของ ASUS เนี่ยเราใช้เป็น machine ทั้งหมดก็คือเป็น Auto Extreme
อ๋อ
นั่นหมายความว่าเราใช้เครื่องจักรในการผลิตทั้งหมดนะครับการ finishing งานการคราบฝัดอะไรพวกนี้มันจะไม่เกิดขึ้นกับตัวการ์ดเลยอืม
โอ้โห ครับ อืมก็คือเรื่องของ human error ก็จะหายไป
ใช่แล้วเนี่ยเดี๋ยวไว้เดี๋ยวไว้ตอนถ้ามี
นะครับ
insert รูปใกล้ๆจะเห็นว่าการ
เก็บงานต่างๆอืม
ออกแบบเก็บงานใช่ เราสามารถจริงๆถ้าถ้าเอามือลูบได้ก็จะไม่เจออะไรที่มันแบบรอยบาดมือบาดกงบาดกีอะไรเงี้ยไม่มี
อ๋อคือเรื่องของส่วนเว้าส่วนโค้งของ
ครับผม
พี ซี บี เนื้องานอะไรต่างๆการประกอบต่างๆนะครับ
อ่า ครับผม ใช่แล้ว อืม
แล้วก็ในเรื่องของความละเอียดของฟินด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับอัน
จะอ๋อจะไม่เหมือนกันด้วย
ก็อันนี้มันมีพูดได้เลยว่าตัวนี้เนี่ยเรามีให้ทั้งชิปในส่วนของ chipset ด้วยแล้วก็ในส่วนของภาคจ่ายไฟหรือแรม
แรมด้วย
แล้วก็ชิปไอภาคจ่ายไฟด้วยสามอย่างสามที่เลยพูดง่ายๆว่าคอเองเมมเองแล้วก็ภาคจ่ายไฟเองเรามี
อืม
heatsink ให้ทั้งหมด
คือต้องบอกว่ายิ่งการ์ดปัจจุบันเนี่ยประสิทธิภาพมันสูงขึ้น
ถูกต้อง
การความร้อนก็อาจจะเกิดขึ้นเยอะเป็นปกติเนาะก็ต้องมีการระบายความร้อนที่ดีมากยิ่งขึ้น
ใช่แล้ว ครับผม
รวมไปถึงอย่างตัวการ์ดเองเนี่ยก็ได้ยินมาว่าอย่างตัวชิป อาร์ ที เอ็กซ์ ที่เป็น สามศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti หรือ สามพัน ซีรีส์หรือ สามสิบซีรีส์ต่างๆก็จะมีอย่าง
ครับผม
Reflex ด้วยใช่ไหมครับพี่แม็ก
ใช่ครับเออเทคโนโลยีนี้ไม่พูดไม่ได้เพราะว่าอย่างที่รู้กันว่ามาพร้อมกับการ์ดจอที่เป็น
อืม
NVIDIA แล้ว Reflex เราก็ต้องมีครับ
อ่า Reflex ก็จะเป็นเรื่องของการลด latency อ่า
เดี๋ยว ภาพอ่าถูกต้องหนึ่งคือให้มันแบบลื่นไหลลื่นอ่าไหลลื่น
smooth ขึ้น ได้เปรียบขึ้นในการเล่นเกมบางทีเราเล่นเกมอยู่เรายิงไปแล้วทำไมเอ๊ะไม่โดนทั้งที่เราตั้งใจว่ามันต้องโดนแน่ๆ
ใช่แล้ว นั่นน่ะสิ
ตัวนี้มันก็จะลดเรื่องการคุยกันของการชุดคำสั่งต่างๆนะครับทำให้มี
ใช่ ถูกต้องแล้วแล้วใช่ไปครบ solution ก็จะเป็นในส่วนของทั้งจอทั้งการ์ดจอแล้วก็ในส่วนของเมาส์ด้วย
อ่า ใช่
ใช่
นะครับก็
นะครับ แล้วก็โอเคมาถึงตรงนี้แล้วก็ไว้เราไปดูผลทดสอบกันเลยดีกว่า
อืม ไปเดี๋ยวตามไปดูกันนะครับ
ครับผม
แรงไหมพี่
นั่นเหลือเหรอ
แรงนะ
แรงแรงแรง
คือเรียกว่าใส่เต็มเลย
ถูกต้อง
นะครับ ถึงแม้จะเป็น สามศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti ซึ่งเป็นระดับกลางสูงแต่ว่าด้วยความที่เป็น Strix มันก็จะยิ่งเพิ่มเติม performance เข้าไปอีก
ถูกต้อง
อย่างเมื่อกี้ผมเล่น Apex เนี่ย boost clock ที่ไปถึง หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ เลยนะ
ใช่จริงๆมันโอเวอร์กว่าสเปคไปแล้วใช่อืม
ใช่เพราะว่าถ้าดูผ่านในพวก จี พี ยู Z เนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย นิดหน่อย
ครับผม
ตัวนี้คือเล่นเกมได้อย่างสบายๆเลย
ใช่แล้ว
ซึ่งผมมองว่าคนเล่นเกมปัจจุบันนี้เรื่องของจอเรื่องของอะไรอย่าง ASUS เองก็มีจอที่ ทู เค โฟร์ เค แล้วใช่ไหมครับ
ครับผม
อย่างถ้าเป็น สามศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti เนี่ยถ้าเป็น ทู เค แบบ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์ หนึ่งร้อยสิบห้า เฮิร์ตซ์ขึ้นไปนี่เอาอยู่สบายเลย
สบาย สบายสบายเลย
นะครับ
นะครับ
รวมไปถึงในแง่ของการทำงานด้วย หลายๆคนสงสัยกันเป็นอย่างมากเลยว่าอ้าวอย่างการ์ดตัวที่เป็น สามศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti หรือการ์ดรุ่นใหม่ๆ จะมีในเรื่องของการลด mining ลงอะไรแบบนี้ใช่ไหมพี่
อ่าใช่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 
ซึ่งคำถามที่ถามกันมาก็คืออ้าวแล้วการใช้งานด้านอื่นเนี่ยจะถูกลดไหม
อืมต้องตอบได้เร็วตรงนี้นะครับว่าจริงๆในส่วนของตรงนั้นเนี่ยมันเฉพาะล็อกเฉพาะการขุดนั่นเองเพราะฉะนั้นในส่วนการเล่นเกมใช้งานทั่วไป
อ่า ตัดต่อวิดีโออะไรต่างๆ
ไม่มีปัญหาอยู่แล้วครับ
ไม่มีปัญหา
ใช่แล้ว
นะเพราะว่าก็เรียกว่าแรงจริงๆแหละสำหรับตัวนี้
ถูกต้อง ครับผม ก็
อืม
ประมาณนี้สำหรับตัวการ์ดใบนี้ แล้วก็จริงๆเราก็น่าจะพรุ่งนี้แหละพรุ่งไม่ใช่ไม่น่าจะเดี๋ยวต้องเป็นพรุ่งนี้แหละที่ขายแน่นอนนะครับก็ติดตามมาได้เลย
อ่า ครับ สองทุ่ม
ถูกต้อง เพราะเราก็มีขายแน่นอนว่าจะเป็นตัวนี้แหละ สามเจ็ดศูนย์ Ti นะครับแล้วก็เป็น
ครับผม
TUF
อื
Gaming
ม TUF Gaming ด้วยในชิปเดียวกัน
ใช่นะตอนนี้เรามีสองรุ่นแน่นอนที่ขายนะครับ
อืม ประกันเป็นไงบ้างครับตัวนี้
การรับประกันครับสำหรับตัวการ์ดจอนะ เรารับประกันสามบวกหนึ่งจริงๆแล้วคือนั่นหมายความว่าคุณต้องลงทะเบียนเพิ่มในหน้าเว็บไซต์ของเรา
ครับ อ่า
นะครับ ซึ่งขั้นตอนก็ค่อนข้างเอาจริงๆค่อนข้างง่ายอยู่ ก็คือแค่เข้าเว็บไซต์ ASUS ประเทศไทยครับแล้วคุณก็รูดลงมาทางด้านล่างสุดคุณจะเจอในเรื่องของ
ครับผม
Extend Warranty
อ๋อ
ก็ก็กรอกข้อมูลนิดหน่อยเพื่อให้ผมได้ทราบว่าโอเค serial number อะไรชื่อที่อยู่เบอร์โทรอะไรประมาณนี้
อืม อืม
ก็รับประกันไปเลยครับสี่ปี
สี่ปี
ครับผม
สมมติมีระยะเวลาไหมครับ สมมติผมให้ซื้อมาเดือนหนึ่งแล้วลืมลง
ก็เอาเป็นว่าอย่างน้อยที่สุดก็คือภายในหนึ่งเดือนแรกครับคุณใช่ถูกต้อง
ภายในหนึ่งเดือนแรก
ในที่นี้เนี่ยรวมควบรวมไปถึงเมนบอร์ดด้วยนะนั่นหมายความว่าคุณซื้อเมนบอร์ดการ์ดจอคู่กันไปปุ๊บเนี่ยคุณเชื่อมั่นได้เลยว่าคุณลงทะเบียนปุ๊บคุณได้สามบวกหนึ่งแน่นอน
อ่า อ๋อก็จะเพิ่มอายุไขของการรับประกันเข้าไปอีก
นะครับ ใช่แล้ว เพราะว่าการรับประกันของเราก็ครอบคลุมไปทั้งหมดครับ ถ้าในส่วนของการแบบเกิดเสียเองโดยไม่ได้ทำอะไรเลยอะไรเงี้ยใช้งานไปในสี่ปีเสียก็เราสามารถรับประกันอยู่แล้วครับไม่ต้องห่วง
อ๋อ แล้ว
แล้วก็
เห็นว่ามีอีกหนึ่งอย่าง
ใช่แล้วจริงๆเรามีเรามีกิจกรรมที่อยากไฮไลท์ให้ทุกท่านได้ทราบครับก็ณตอนนี้เองเรามีกิจกรรมที่ชื่อว่า
ครับ
Rate Your Gear
อ่า
แปลเป็นไทยง่ายๆก็คือแบบว่าแค่รีวิวสินค้าของเรานะครับคุณก็สามารถลุ้นรางวัลใหญ่ได้เลย
มีอะไรบ้างครับพี่แม็ก
ซึ่งณตอนนี้เดี๋ยวให้ทีมงานขึ้นเนาะขึ้นปุ๊บเลยเห็นเห็นปุ๊บเลยเห็นในเรื่องของรางวัลแล้วตอนนี้เรามีรางวัลอยู่แค่สี่รางวัลต้องพูดอย่างนี้ก่อนก็มีหน้ากากใช่ไหมหน้ากาก
อ่าอินเสิร์ตตรงนี้เลย ครับ
อาร์ โอ จี สวยๆ
อ่า
นะครับที่คาดกระเป๋าเดินทาง
อืม
หมวกหมวกสวยๆอันนึงแล้วก็มีกระเป๋าทรง A นิดนึง
ทรง A
ใช่กระเป๋าทรง A
ครับผม
นะครับมีประมาณสี่อย่างแต่แต่ขณะนั้นเองเนี่ยเรากำลังมีสิ่ง
ของรางวัลเพิ่ม
ใช่แล้วถูกต้องซึ่งของรางวัลใหญ่ของเราสูงสุดเนี่ยจะเป็น ที วี ห้าสิบห้านิ้วเลย
ห้าสิบห้านิ้วเลยนะฮะ
ใช่แล้วก็จะมีพวกของเราเตอร์เองพวก gaming gear เองเราจะมี
อ๋อ
option เพิ่มให้อีกทีหนึ่ง
เป็นรู้สึกว่าจะสิบรางวัลเลยหรือเปล่าฮะ
ใช่ทั้งหมดเลยรวมรวมกันสิบรางวัลนะครับก็
โอ้โห
ใครที่ซื้อสินค้าแล้วเอาง่ายว่าลงทะเบียนสินลงทะเบียนการรับประกันปุ๊บเนี่ย
อ่ะสมมติดูวันนี้ปุ๊บ พรุ่งนี้ซื้อปุ๊บ สามศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti
ถูกต้อง
ไปลงทะเบียนประกันเป็นสี่ปี
ใช่
ก็มาลงทะเบียนกิจกรรม Rate Your Gear อีก
ใช่แล้วจริงๆแล้วพอลงทะเบียนสามบวกหนึ่งปุ๊บทีเนี้ยคุณก็อยู่ในเงื่อนไขของการเล่นเกมเล่นกิจกรรมนี่แหละซึ่งการเล่นกิจกรรมนี้ทำได้ง่ายมากครับแค่มีโซเชียลคุณทุกคนมีอยู่แล้ว
อ่า อ๋อ
Facebook Instagram Twitter
ครับ อืม อะไรก็ได้
หรือ หรืออะไรก็ตามแบบอ่าเว็บเว็บบอร์ด Facebook Group อะไรก็ว่าไป
ครับ
แค่พิมพ์พิมพ์ข้อความประมาณสามประโยคที่แบบทำไมคุณถึงแบบรัก
ดีจุงเบย
อะไรประมาณนั้นแค่เขียนรีวิวให้หน่อยแล้วก็ถ่ายรูปสินค้าครับแค่นี้เองแล้วก็
อ่า อ่า
submit ลิงก์ให้เราแค่นั้นเอง
อ๋อคือ
คุณก็สามารถเลือกสี่อย่าง
ไอ้ลิงก์ที่เราไปโพสต์นั่นแหละ
ใช่ใช่ใช่
ใส่เข้าไปใน
ใช่
Register
แต่ว่าลิงก์เนี่ยต้องต้องอย่างหนึ่งนะก็คือต้องเปิดเป็น Public หน่อยนะเพราะว่า
จะให้ให้เราเช็คได้
ใช่ให้เราเข้าไปเห็นหน่อยนะครับแค่นั้นเองก็เลือกก่อนสี่อย่างนี้แล้วก็ส่วนรางวัลใหญ่สิบรางวัลที่ผมแจ้งไปเมื่อกี้เนี่ย
ครับ อืม
ผมจะจับฉลากในอีกทีในตอนช่วงประมาณปลายเดือนกรกฎาคม
อ๋อแสดงว่าก็มีเวลาร่วมไปถึงอีกประมาณเดือนกว่าๆสองเดือนนะครับ
ถูกต้องซึ่ง product ทั้งหมดที่อยู่ในเข้าร่วมเนี่ยผมบอกได้เลยว่าจะเป็น product ของ ดี ไอ วาย ทั้งหมดนะแล้วหมายว่าคอมประกอบทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นจอเอ่ย
อืม
gaming gear เอ่ยก็เข้าร่วมเมนบอร์ดเอ่ยก็เข้าร่วม
รายละเอียดก็เดี๋ยวติดตามกันนะครับ
ใช่ไปดูในหน้าเว็บไซต์ได้เลยก็เลื่อนขึ้นมาดูจะมีมีรุ่นอยู่นะครับ
ใช่เดี๋ยวเราจะใส่ลิงก์เข้าไปให้ ได้เลย
ประมาณนี้
นะครับก็วันนี้ก็ครบถ้วนนะครับสำหรับตัว สามศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti สำหรับ Strix ก็เรียกว่าเป็นการ์ดที่น่าสนใจมาก
ใช่แล้ว
นะครับผมก็ลุ้นอยู่นะฮะว่าจะเท่าไหร่นะพี่แม็กนะ
ไว้รอดูกันครับเพราะว่าจริงๆแล้วผมก็ไม่ไม่สามารถจะบอกได้เป็นตัวเลขที่กิจจลักษณะเท่าไหร่
นะ ครับ
อืมก็ย้อนกลับไปแปดสิบนิดนึง
ครับผม
พูดถึงแปดสิบเนี่ยพูดถึงแปดสิบ Ti เนี่ยสำหรับ ASUS เองเนี่ยเรามีเรามีรุ่นที่เป็น Special อยู่เหมือนกัน
อืม
ถ้าเป็น Special ตัวท็อปเนี่ยเราจะเป็นตัวที่เป็นชุดน้ำเลย
อ๋อเป็น แอล ซี
ถูกต้องจะเป็น แอล ซี ที่มันเหมือนกับอีกที่มันมีชุดน้ำสองตอนแถมมาให้เลยในกล่อง
อ่าก็คือปกติก็จะเป็นชุดน้ำสำหรับ ซี พี ยูตัวนี้ก็จะใส่เนี่ยใส่เข้ากันในตัวการ์ดจอ
อ่าใช่ ใช่แล้วถูกต้องก็ใครที่มีโอกาสได้เลือกซื้อก็ลองเลือกสรรดูครับมีทั้ง
นะครับ
แอล ซี สอง สามศูนย์แปดศูนย์ Ti
อ่า
Strix ธรรมดาก็มี
โอ้
แล้วก็ TUF ก็มีเหมือนกัน
มีหลายรุ่นเลย
ใช่ถ้าเป็นแปดสิบ Ti เรามีสามรุ่นเลยนะครับก็ลองสอบถามหน้าร้านใกล้บ้านท่านสนิทร้านไหนคุยร้านนั้น
โอ้โห ครับ
ครับสั่งจองกันดูครับผมว่าเป็นอีกทางทางเลือกที่แบบว่าถ้างบถึงสามศูนย์แปดศูนย์ Ti ก็คว้าได้
น่าสนใจนะเพราะก็คือเรียกว่าอีกนิดเดียวจะถึงสามศูนย์เก้าศูนย์แล้ว
ใช่ใช่ใช่แต่ว่าความแรงก็
ใครที่ เล่นเกมแบบ โฟร์ เค
อืม
ตัว สามศูนย์แปดศูนย์ Ti คือ The Best เลย
ถูกต้อง
ครับ
ครับผมประมาณนี้ก็
เรียกว่าครบนะ
ใช่
ไม่ว่าจะเป็นโปรโมชั่นไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของประสิทธิภาพของการ์ดจอ
อืมถูกต้อง
ครับผม
ก็วันนี้ต้องขอบคุณ ADBIG ด้วยที่
ขอบคุณพี่แม็กซ์ด้วยนี่ครับ
ให้ผมมาเป็นเกียรติ
ได้ข่าวว่าเดี๋ยวรีวิวเสร็จแจกเลย
เฮ้ยไม่ใช่
<laughs> หมายหมายถึงไม้บรรทัด
อ๋อ
<laughs>
ซื้อมาซื้อไม้บรรทัดแถมการ์ดจอนี่
โอเคนะครับขอบคุณพี่แม็กซ์ครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมครับยังไงใครที่หาซื้อการ์ดจอนะครับสำหรับ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ
สามศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti ของทาง ASUS หรือแบรนด์อื่นๆก็รอติดตามกันได้
ใช่แล้ว
วันพรุ่งนี้วันที่สิบเวลาสองทุ่มครับ
ครับผม
ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมขอบคุณ ASUS ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ